เอ็นดูความน่ารัก น้องแอบิเกลกินข้าวเอง ช็อตฟิลตอนจบ เรียกว่าเป็นหนูน้อยซุปตาร์ที่ชาวเน็ตสมัครเป็นแฟนคลับกันล้นประเทศจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยา กับสามีน็อตวิศรุตที่นับวันยิ่งฉายแววความน่ารักน่าชังสุดพลัง และสุดเรียกว่ายิ่งดูยิ่งอมยิ้ม เมื่อสาวชมพู่ออกมาโพสต์คลิปสุดน่ารักของน้องแอบิเกล ที่กำลังกินข้าวสุดอร่อย แถมยังกินเองอีกด้วย มือและปากเลอะเทอะไปด้วยเศษอาหารที่สำคัญยังมีโมเมนต์เป่าอาหารที่ร้อนก่อนกินอีกด้วย แต่ที่ทำเอาอมยิ้มไม่หยุดก็ซีนสุดท้ายที่คุณแม่ชมพู่ต้องมาป้อนน้องแอบิเกลเองแหม่แม่แค่นี้ก็ถือว่าทั้งฉลาดทั้งเก่งแล้วล่ะค่ะ